อ๋อมันติด
ก็ไปเอาอันนั้นตัวแม่ไปเอาอันที่ไปตัดไม้ไผ่
ได้ มันตรงนี้มันไม่ได้หมุนแน่นไง
ฮะ ไม่เป็นไรพี่ แฮะ แฮะ
ไม่
เอาได้แล้วพี่
นี่ก็ทำอย่างนี้
อ่ะ
ก็ทำอย่างนี้ นี่ เห็นไหม นี่ จ้างกับวัสดุให้ นี่เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้
โอ้เขาขอให้เป็นด้านๆไป
ทำดำทำดำ
มีน้ำแข็งไป
ทำดำ ทำดำ อ๋อ
ตัดออกอีกไหมพี่ดิ
ไม่นี่แหละ
ไปถ่ายตอนมันสุกอีกทีหนึ่ง
เชื่อแล้ว